สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่า เขารับรู้หรือไม่นะคะว่าคุณมีความจริงใจให้กับเขานะคะ เขารับรู้หรือไม่กับความจริงใจของคุณที่มีต่อเขานะคะ อ่ะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใคร หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยนะคะอ่ะมาดูกัน ขอเวลาสับไพ่สักครู่นะ เขารับรู้หรือไม่ถึงความจริงใจของคุณนะคะ เขารับรู้หรือไม่ถึงความจริงใจของคุณ เขารับรู้หรือไม่ถึงความจริงใจของคุณ นึกถึงหน้าเขานะคะ อ่ะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ไพ่กระเด็นออกมานะคะ Four of Wands ค่ะ Knight of Pentacles The Moon คุณ มองเขาเนี่ยว่าเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นคนสำคัญสำหรับคุณนะคะบางคนบางคู่เนี่ยอาจจะแบบ เคยใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว มีคอมมิชเมนต์ร่วมกันแล้ว หรือบางคนเนี่ยแต่งงานกันแล้วด้วยนะคะ คุณมักจะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้ มักจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้นะคะแต่ตัวคุณเองคุณก็ยังมีความกังวล มีความกลัว มีความ มันไม่มั่นใจอ่ะ ชอบคิดเยอะคิดมากอ่ะ ออกวิตกกังวลอ่ะ คือขี้กลัว ออกแนววิตกจริตอ่ะ เกี่ยวกับตัวเขานะคะ อ่ะ พลังงานที่เห็นนะคะ ธาตุไฟ ธาตุดิน และธาตุน้ำค่ะ อ่ะ มาดูพลังงานของเขาหน่อยนะ ขอส่อง energy ของเขานิดนึงนะ energy ของเขาเป็นอย่างไรบ้าง Queen of Cups Three of Pentacles The World เขาคนนี้นะ คุณอาจจะมองไม่ออกหรอกว่าเขา รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แต่เขาค่อนข้างที่จะมีความกังวลนะคะในความมีความกังวลในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับเขา ไม่ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับเขาอ่ะ คุณสามารถช่วยแก้ไขหรือว่าให้คำปรึกษาที่ดีกับเขาได้นะคะ เขาก็มองว่าปัญหา ระหว่างคุณกับเขาหรือว่าคนไม่มีปัญหาก็ได้นะ แต่ว่าเขามองว่าทุกอย่างมันมีโอกาสที่จะพัฒนากันมากขึ้น ช่วงนี้ระยะเวลานี้คุณอาจจะยังไม่ได้เจอกันนะคะ อาจจะใช้แบบ ติดต่อกันทางโซเชียลนะคะหรือว่าโทรหรือว่า SMS ถึงกันนะคะ อ่ะ พลังงานที่เห็นนะคะจะมีธาตุน้ำนะคะธาตุดินนะคะ อ่ะทีนี้มาดูค่ะว่าเขาได้รับรู้ถึงความจริงใจของคุณไหม เขาได้รับรู้ถึงความจริงใจของคุณไหม Eight of Cups Star Page of Cups Seven of Wands Eight of Swords ดูเหมือนว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามันมีการหันหลังให้กันหรือเปล่า หรือมีการถอย back step นะคะ ถอยในความสัมพันธ์ต่างคนต่างยังคิดถึงกันอยู่ ช่วงนี้มันมีความระยะห่าง มันมีระยะห่างซึ่งกันและกันนะคะ แต่ว่ามันมีความคิดถึงกันอยู่ แล้วมันยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่ อุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยระหว่างคุณกับเขาคือเรื่องคำพูดค่ะ อาจจะแบบ ไม่ได้พูดกันตรงๆ หรือว่าอาจจะใช้คำพูดที่มันแบบ กำปั้นทุบดินอะไรประมาณนี้ขวานผ่าซากอะไรอย่างเงี้ย คือ มัน ดูแล้วเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยปัญหาของคุณที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะ มัน ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเกี่ยวกับคำพูดนะคะแล้วเกี่ยวความกังวลอะไรต่างๆของคุณด้วยต่างคนต่างยังคิดถึงกันนะหันหลังให้กันถึงแม้ว่ายังรักยังรู้สึกดีกันอยู่นะคะถามว่าเขารับรู้ความรู้สึก เขารับรู้ความจริงใจของคุณไหมอ่ะมาดูเขารับรู้ความจริงใจของคุณไหม Four of Cups Hanged Man The Lover Six of Pentacles King of Pentacles เขารับรู้ค่ะ นะเขารับรู้แล้วสถานการณ์ตอนนี้ที่มันเป็นอยู่หรือว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าหลายคนหลายคู่นะมันมีการพักเบรกกันมีการ back step กันมีการถอยห่างกันนะแต่ว่ายังมีความรู้สึกที่มันแบบ คิดถึงระลึกถึงกันอยู่นะคะยังอยากจะแชร์เรื่องราวต่างๆของกันและกันอยากจะมีการพูดคุยซึ่งกันและกันนะยังมีความกังวลกันอยู่ค่ะยังมีความกังวลนึกถึงกันอยู่เขารับรู้นะเขารับรู้ถึงความจริงใจของคุณแต่ปัญหาอุปสรรคนี่คือการสื่อสารนะการสื่อสารเนี่ยปัญหาอุปสรรคหลักๆเลยเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสื่อสารสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นทำให้คุณเนี่ยมีความกังวลว่าเฮ้ยมันยังไงกันแน่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะเอาล่ะสรุปแล้วนะเขารับรู้นะคะถึงความจริงใจของคุณแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นคือการสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้น อาจจะต้องพยายามสื่อสารกันสักนิดนึงถ้ามีโอกาสที่ได้คุยกันอาจจะต้องคุยนะอาจจะต้องคุยกันว่าเฮ้ยมีอะไรก็ต้องสื่อสารตรงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะหากชอบคำทำนายนี้นะคะพิมพ์เม้นไว้ตรงนี้ด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆให้กับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ